ตอนนี้เรามากันที่พ่อหนุ่มแห่งวง West Westlife คนนี้นะครับ ล่าสุดนะครับเขามีอาชีพซึ่งเป็นธุรกิจของเขาที่ทำให้หลายคนนี่ตกใจครับ แม้ว่าศิลปินหลายคนจะมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ นอกเหนือจากการทำงานในวงการแล้ว แต่ว่าล่าสุดนะครับพ่อหนุ่มคนนี้มีชื่อว่า Mark ฟีฮิลลี่นะครับผมเป็นหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์อย่างวง West Westlife นะครับทำแฟนๆ อึ้งเมื่อเขามายืนขายอาหารในรถแวนครับ มาร์คนะฮะตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว ก็บอกว่าการที่ทำกิจกรรมรถขายอาหารคือธุรกิจใหม่ที่เขารักมันเอามากๆเลยทีเดียวนะครับโดยมาร์คเองเนี่ยก็จะนำรถขายอาหารไปตั้งตามสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ขายกาแฟมั่งขายเครปมั่งนะครับซึ่งเขาก็เริ่มขายแล้วแล้วก็กระแสตอบรับนี่ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวครับมาร์คบอกว่าคนมักจะแปลกใจและก็ตกใจที่เห็นเขาเนี่ยนะฮะยืนขายอาหารอยู่บนรถแวนนะครับแต่เนี่ยคือสิ่งที่เขารักนะครับแล้วหลายคนก็จะบอกว่าโอ้โหเมื่อก่อนอยู่ Westlife ทำไมตอนนี้มาขายอาหารมาชงชาล่ะนะครับแต่เขาเองก็สนุกกับธุรกิจใหม่ของเขานะครับตอนนี้ เขาจะไม่มีผลงานเพลงร่วมกับวง Westlife แล้วนะครับกำลังซุ่มทำผลงานอัลบั้มเดี่ยวอยู่เขาเริ่มเขียนเพลงแล้วก็กลับ กลับเข้าสู่การทำงานในสตูดิโออีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคราวนี้เขาบอกว่าเพลงเนี่ยจะเป็นแบบธรรมชาติไม่ต้องมีกฎเกณฑ์หรือไม่ต้องมีสูตรตายตัวนะครับเจอกับเขาแน่นอนนะฮะในคอนเสิร์ตที่ดับลินกับลอนดอนครับ
อืมอยากจะกินจังเลย
มาร์คหรืออาหารอ๋อเครปอ่ะโอืเคเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากับ
เครป อ ม ไฮโซ Happenings ค่ะ
ครับ